Un shuka i taka un shakata amo un shuka i taka un shakata amo un shuka i taka un shakata amo un shuka i taka un shakata amo.
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PCHA GAMER ค่ะ ก็วันนี้อยู่กับพัดอีกแล้วนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้อยู่ในเกมกันเนาะ เรามาอยู่ตรงนี้ค่ะ วันนี้พัดจะมาแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับกิจกรรมใหม่ล่าสุดนะคะ ที่ทางเกมเนี่ยได้ประกาศมาในเพจ Official ของเขานะคะ นั่นก็คือเกเอ่อกิจกรรม Happy Birthday to Utopia Origin นะคะ หรือว่าเป็นกิจกรรมวันครบรอบ สอง ปีของ Utopia นะคะ เย้ ก็คือ สอง ปีแล้วนะทุกคนที่เกมนี้เปิดให้ทุกคนเล่นกันมานะคะ วันนี้เป็นวันครบรอบ เกมเนี่ยเขาก็ได้ประกาศกิจกรรมต่างๆเนี่ยให้เรามาเข้าร่วมนะคะ เดี๋ยวพัดจะมาอธิบายให้ฟังด้วย พัดเองเนี่ยได้ทำการแปลแล้วก็แชร์ออกไปแล้วนะคะว่าเออวิธีการทำกิจกรรมเนี้ยทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยที่หน้าเพจ Facebook แล้วก็ในกลุ่ม พี วี พี ที่พัดดูแลอยู่นะคะ เรียบร้อยแล้วเนาะแต่ว่ามันมีบางคนที่เอาไปทำแล้วก็มีปัญหาหรือว่างงอะไรตรงไหนอย่างเงี้ย พัดก็เลยจะมาอัดคลิปพูดให้ฟังเลยนะคะ ว่าแบบมันต้องทำยังไง ก่อนอื่นนะคะ ทุกคนก็เรามาอ่านกันก่อนนะว่ารายละเอียดกิจกรรมอ่ะมันมีอะไรบ้างนะคะ กิจกรรมหลักๆที่เกมประกาศเอามาให้ทำนะคะ ตอนนี้มี สอง กิจกรรมด้วยกัน กิจกรรมแรกนะคะ จะเป็น Extra Gift ก็คือเป็นรางวัลพิเศษนะคะสำหรับคนที่กดเออไม่ใช่สิ เป็นรางวัลพิเศษสำหรับการกดแชร์ นี่นะตรง Extra Gift ตรงนี้นะคะ ก็คือเขาจะมีประกาศไว้ว่าถ้าเกิดการแชร์โพสต์เนี้ยโพสต์โพสต์ที่เขาประกาศอยู่เนี่ย แชร์ครบหรือมากกว่า สามร้อย นะคะ สามร้อย โพสต์ขึ้นไปเนี่ย ทุกคนจะได้เป็นระเบิดเค้ก สาม อันนะคะ แล้วก็บัตรเพิ่มเวล garden สาม อัน แล้วก็ Elegant Snowman คืออันนี้พันไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะ Elegant Snowman ว่ามันคือแบบเป็นสัตว์ขี่หรือตัวอะไรหรือเปล่าพัดจำไม่ได้จริงๆนะว่ามันเคยมีแล้วหรือยัง เพราะฉะนั้นพัดจะยังไม่ขอแบบ confirm นะว่าอันนี้คืออะไร แต่ก็คือเราจะได้ Elegant Snowman นั่นเองนะคะ ถ้าข้อที่สองเนี่ยก็คือถ้าเราแชร์โพสต์นะคะ ครบ ห้าร้อย เราก็จะได้เค้กนะคะ ระเบิดเค้ก สาม อัน บัตรเพิ่มเวล garden ห้า อันนะคะ Elegant Snowman แล้วก็ Lovely Snowman นะทุกคน ถ้าเราแชร์โพสต์ครบ หนึ่งพัน นะคะ เราก็จะได้ระเบิดเค้ก สาม อันนะคะ แล้วก็เป็นบัตรเพิ่มเวลแบบขั้นสูงนะคะ ที่เป็นหลังสีทองเนี่ย หนึ่งใบนะคะ แล้วก็ได้รับเหรียญหอยนะคะสำหรับการสุ่มหอยในตู้หอยที่ยังไม่มานะคะ เขาบอกว่าอัปเดตวันนี้นะคะ มันจะมาวันนี้นั่นเอง ก็ได้รับไป ห้าร้อย เหรียญนะคะ แล้วก็ Elegant Snowman แล้วก็ Lovely Snowman นะคะ ก็คือเป็นรางวัลที่แค่ทุกคนนะไปช่วยกันแชร์ แล้วก็จะได้ด้วยกันทั้งเซิร์ฟแล้วนะ ไม่มีอะไรมาก อันนี้ก็เข้ามาที่โพสต์ของ Utopia แล้วก็มากดแชร์กันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้โพสต์ไหนหรือว่าเข้าเพจต่างชาติไม่ได้นะคะ ก็ให้เข้าไปที่ เพจ PCHA GAMER นะคะ แล้วก็กดไลค์กดติดตาม <laughs> ก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็เข้าไปตรงโพสต์ล่าสุดที่พัดแชร์นะ พัดก็ได้แนบลิงก์ของโพสต์นี้เอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เข้าไปแชร์กันได้เนาะ โอเค และก็มาถึงกิจกรรมที่สอง ซึ่งกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่หลายๆคนอาจจะมีปัญหาว่าเอ้ยมันบั๊กหรือเปล่าทำไมแชร์แล้วไม่ได้ดูนี่นั่นนะคะ ก็เดี๋ยวพัดจะมาอธิบายให้ฟัง กิจกรรมที่สองของเขาเนี่ยก็จะมีกิจกรรมเช็คอิน ล็อกอินรายวันนะคะ แล้วก็กิจกรรมแชร์รายวัน ซึ่งเขาให้เข้าไปในลิงก์นี้นะคะ แล้วก็ไปกดล็อกอิน แล้วก็กดแชร์นะคะ เพื่อรับรางวัลแต่ละวันนะคะ ซึ่งอันนี้สำคัญมากทุกคนต้องช่วยกันดูนะคะ เกมเนี่ยเขาจะไม่ได้แจกรางวัลในทุกๆวันนะคะ เขาจะมีบอกว่าเขาต้องล็อกอินครบกี่วันนะคะ ถึงจะได้รางวัล เช่นนี่ตรงนี้นะคะ เขาก็จะเขียนเอาไว้เลยว่าถ้าเกิดล็อกอินครบสองวันเนี่ย เราจะได้รับรางวัลเป็นอาหารเวลห้าสิบอัน ก็คืออันเนี้ยเราต้องล็อกอินให้ครบสองวันก่อนนะคะ เราถึงจะได้โค้ดสำหรับไปใส่ในเกม นั่นก็คือโค้ดอาหารเวลนั่นเอง และอันที่อันต่อมานะคะ ก็คือล็อกอินครบสี่วันเราก็จะได้ต้มยำหัวปลาเอวนะคะสิบอัน คือฉันต้องมาทำอะไรอย่างนี้เพื่อต้มยำหัวปลาเอวที่มีอยู่ในตู้เยอะมาก <laughs> ถ้าพูดถึงความกากของของรางวัลเนี่ยมันก็จะกากนิดนึงนะทุกคน คือแบบมันไม่ค่อยมีอะไรเลยอะแต่ว่าก็เออมีกิจกรรมให้เล่นเนาะ ถือว่าเป็นของฟรีที่แบบเออเล่นเล่นไปแล้วก็ได้ไปอะไรอย่างงี้ ก็แล้วแต่คนนะคะสำหรับพัดก็เออเล่นทุกกิจกรรมที่มันมีให้อ่ะ <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ก็คือเราต้องล็อกหนึ่งก็คือเราต้องล็อกอินให้ครบนะคะ ตามจำนวนวันที่เขาระบุ ไม่ใช่ว่าวันนี้เป็นวันแรกนะคะ แล้วทุกคนเข้าไปล็อกอินแล้วมันจะได้ของเลย คือเกมอ่ะระบุเอาไว้แล้วว่าล็อกอินสองวันนะคะ ถึงจะได้โค้ดรางวัลนี่นะคะ ทุกคนต้องแบบว่าขีดเส้นใต้ตรงนี้เอาไว้นะคะ เพราะว่าพัดเจอแบบหลายคนไปแบบเอ้ยเกมมันบั๊กหรือเปล่าวะทำไมล็อกอินแล้วไม่เห็นได้โค้ดเลยอะไรเงี้ย คือมันเป็นอย่างนี้นะทุกคน ก็คือต้องล็อกอินให้ครบตามจำนวนวันที่เกมเขาระบุก่อนนะ ถึงจะได้ของ อ่า แล้วก็กิจกรรมต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมแชร์รายวัน ก็คือนอกจากเราล็อกอินรายวันแล้วนะ เราต้องแชร์รายวันด้วยนะคะ คือเกมแบบเอาหมดทุกดอกจริงๆ แต่ของรางวัลก็คือกากมาก แต่ถึงขนาดว่ามันกากขนาดนี้ทุกคนก็ยังร่วมกิจกรรมกันอยู่ถูกไหม ถูก <laughs> ถามเองตอบเอง ก็คือแชร์นะคะ แชร์รายวัน ถ้าเรากดแชร์ครบสามวันเนี่ย เราก็จะได้กาชาคอย ทุกคนกาชาคอยอันนี้ไม่ใช่เหรียญหอยนะ มันก็คือเหรียญที่เอาไว้สุ่มตอนนั้นอะไรนะ มังกรสายฟ้านะคะ แล้วก็เอาไว้สุ่มนกยูงนั่นเองนะคะ กดแชร์ครบสามวันนะคะ ก็จะได้เป็นเหรียญกาชาเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็กดแชร์ครบห้าวันเนี่ย ก็จะได้ยี่สิบเหรียญประมาณนี้นะคะ มันไม่ใช่เหรียญหอยนะทุกคน คนละเหรียญกันนะ อันนี้คือเราก็ต้องแบบเข้ามาดูด้วยนะ มันจะเขียนไม่เหมือนกัน Shell Coin กับ Gacha Coin นะทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครงงตรงไหนเนี่ยก็ดูตรงนี้เลย มันจะมีบอกว่าเราต้องล็อกอินกี่วันเราถึงจะได้ของนะคะ แล้วก็แชร์กี่วันถึงจะได้เหรียญประมาณนี้เนาะ นี่นะคะ ก็แล้วก็อีกนิดนึงนะทุกคนสำหรับวิธีการเนี่ยในการทำเนี่ยก่อนอื่นนะพัดก็จะขอแนะนำแบบนี้นะคะ ว่าสำหรับคนที่ใช้ระบบ iOS นะคะ ให้ใช้หน้าเบราว์เซอร์นะคะ ในการเปิดทำกิจกรรมเนี่ย ให้ใช้เป็น Safari ค่ะ แล้วก็คนที่ใช้ Android เนี่ย ให้เปิดหน้าเว็บในการทำกิจกรรมให้ใช้เป็นเอ่อ Chrome เพราะว่าเกมเนี่ยเขาแนะนำมานะว่าเนี่ย ถ้าเกิดใครใช้ iOS นะให้ใช้ Safari ในการเปิดนะ แล้วก็ Android เนี่ยให้ใช้ Google Chrome ในการเปิดนะอะไรเงี้ย คือเกมเขาแนะนำมาแล้ว เพราะว่ามีหลายคนนะคะ ที่กดเข้ามาแบบกดลิงก์ปึ้งตรงนี้แล้วก็ล็อกอินอะไรตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ทำการแชร์แล้วมันแชร์ไม่ไปล็อกอินไม่ผ่านอะไรคือปัญหามันอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปเปิดที่หน้าเว็บเบราว์เซอร์ในระบบปฏิบัติการของตัวเองเอาดีกว่านะคะ เดี๋ยวพัดจะทำให้ดูสำหรับที่พัดใช้นะคะ ตอนนี้ก็คือพัดใช้เป็นระบบ iOS เนาะบน iPhone พัดก็จะทำการก๊อปลิงก์ตรงนี้นะคะ กดคัดลอกเลย แล้วเราก็มาเข้าที่หน้าเว็บ อันนี้นะคะ คือพัดได้ทำการล็อกอินเฟซหลักไปแล้วนะ อันนี้ก็จะบอกด้วยเนาะว่าถ้าเกิดสมมุติเราอยากสลับไปตัวเฟซลองไปปั๊มของยังไงเนี่ย เราจะบอกนะคะ ก็คือ วิธีการทำเนี่ยเห็นว่ามันมันตอนแรกพัดก็งงนะ เพราะมันไม่มีปุ่ม logout ก็ให้เรากดตรงนี้นะคะ ประวัติตรงนี้ แล้วเราก็ทำการล้างข้อมูลนะคะ เวลาทั้งหมด ปึ้งล้างไปเสร็จ แล้วเราก็กด refresh เข้ามาอีกรอบ กดวางลิงก์ไปแล้วเราก็ go เดี๋ยวรอแป๊บนึงค่ะ โอเคเห็นไหม มันก็จะกลายเป็นแบบว่า เอ้ย ไม่มีข้อมูลในการล็อกอินใดๆเกิดขึ้นนะ ก็คือถ้าเกิดใครใช้ iOS น่ะ ก็ไปลองวิธีนี้ได้ ส่วนใครใช้ Google Chrome พันไม่แน่ใจว่าถ้ากดล้างข้อมูลมันจะหายไหมนะคะ ก็ลองดู หรือถ้าใครมีคอมพิวเตอร์ พี ซี เนี่ย เอาไปใช้ก็น่าจะสะดวกกว่านะ ก็หลังจากที่เราเข้ามาที่หน้าเว็บของเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเห็นกิจกรรมของเกมนะเนี่ย Two Anniversary Celebration นะคะ ก็คือครบรอบ สอง ปีนะคะ แล้วก็ Happy Birthday Utopia นั่นเอง นี่นะคะ ก็รางวัลที่เราจะได้จากการเล่นกิจกรรมนี้นะคะ ซึ่งเขาได้นำเอารูปนกยูงและอันนี้คือผมวิเศษมาใส่ด้วยนะคะ ซึ่งนกยูงเนี่ยพัดเข้าใจว่ามันอยู่ในตู้สุ่มเหรียญอันนี้ไง แต่ว่าไอ้พรมวิเศษเนี่ยพัดจำไม่ได้ว่ามันอยู่ที่ไหน เพราะฉะนั้นก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีการแจกหรืออะไรต่อจากนี้ไหมนะคะ ก็รอติดตามกัน เราจะให้เลื่อนลงมาตรงนี้นะคะ เราก็จะพบตารางในการล็อกอินของแต่ละวันนะทุกคน ก็วันที่หนึ่งเห็นไหมมันจะเป็นรูปดาวเฉยๆ นี่นะคะ มันเป็นรูปดาวแบบเป็นดาวดวงเดียวนะคะ มันไม่มีของ วันที่สองเป็นอาหารเวล อ่ะ วันที่สามนะคะ ก็เป็นดาว วันที่สี่เป็นต้มยำหัวปลาเอว ก็คือเห็นไหม มันจะแบบว่าไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครแบบเข้าไปล็อกอินวันที่หนึ่งปั๊บ อ้าวแล้วทำไมไม่ได้ของ นี่ไงมันไม่มีของ เฮ้โอเคค่ะ วิธีการทำนะคะ ก็ง่ายมากเลย พอเราเปิดหน้าเว็บนี้เข้ามาเรียบร้อยแล้วใช่ไหม แล้วก็กดปุ่มแดงตรงนี้นะคะ Facebook Login กดเข้าไปปึ้ง นี่ แล้วพอเราทำการล้างข้อมูลไปใช่ไหมทุกคน มัน Facebook อ่ะ มันก็จะถามว่าแบบ เออ คุณจะเอาบัญชีไหนในการล็อกอินอะไรเงี้ย เราก็ใส่เลยบัญชีของตัว ตัวหลักเราหรือว่า เออ บัญชีของของตัวเด็กอะไรเงี้ย พัดก็เดี๋ยวพัดขออนุญาตเซ็นเซอร์นิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลเนาะ ก็เราก็กดเข้าสู่ระบบไปนะคะ ปกติ โอเค หลังจากที่เราเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เลื่อนลงมาเห็นไหม ตรงรูปดาวนะคะ ก็จะมีสีขึ้นมา ตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นแบบไม่มีสีใช่ไหม แต่ถ้าเราล็อกอินสำเร็จแล้วเนี่ย รูปดาวก็จะขึ้นสีแบบนี้นะคะ ก็ถือเป็นอันสำเร็จแล้ว ส่วนโค้ดนะคะ ดูตรงไหนเราจะเอาของรางวัลไปยังไง เขาจะรู้ได้ไงว่าเนี่ยมันเป็นตัวเราอะไรอย่างเงี้ย ก็ง่ายมากเลยค่ะ ก็คือพัดคิดนะว่าพอเราล็อกอินครบถึงวันที่สองใช่ไหม คือวันนี้มันยังไม่ใช่วันที่สองไง พัดก็เลยไม่รู้จะทำให้ดูยังไง เดี๋ยวถ้าเกิดยังไงมันยากอะไรเงี้ย เดี๋ยวพัดมาทำคลิปให้ดูอีกรอบ ก็คือถ้าเราล็อกอินครบวันที่สองนะ เราจะได้อาหารเวล แล้วให้เรามากดตรงนี้ค่ะทุกคน ตรงคำว่า record ป้ายสีเขียวตรงนี้นะ กดไปตึ้งนี่ มันก็จะขึ้นมาว่า my code ซึ่งวันนี้มันยังไม่มีโค้ดอะไรนะคะ เพราะว่ามันยังไม่ได้ของรางวัล มันยังไม่ครบจำนวนตามที่เกมกำหนดให้ล็อกอินนะคะ ก็เลยจะยังไม่มีของรางวัล แล้วก็จะไม่มีโค้ดตรงนี้ ก็หลังจากที่พรุ่งนี้เรามาล็อกอินแล้วเราเอ่อตรงเราได้อันนี้แล้วอะอาหารเวลนะคะ มันขึ้นสีแล้วนะ ก็ให้เรามากดตรง record พัดเดาว่ามันจะมีโค้ดของอาหารเวลขึ้นมาให้เรากดไปก๊อปนะคะก็คือเป็นโค้ดของอาหารเวล แล้วก็ก๊อปปึ้ง แล้วก็เอาไปใส่ในเกมเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้เป็นอาหารเวล ห้าสิบ อันไป แต่คือรอบนี้พัดไม่แน่ใจว่าเกมมันจะแบบว่าตั้งเอาไว้ให้เราสามารถใส่โค้ดได้แค่ครั้งเดียวหรือเปล่านะ อันนี้ต้องรอดูอีกทีเนาะ เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่มีตัวอย่างให้ดูนะคะ แล้วก็อ่าโอเค ก็ประมาณนี้นะ มันไม่มีอะไรแล้วสำหรับกิจกรรมการล็อกอินก็ที่จะพูดก็คือวิธีการล็อกอินนะคะ ก็เข้ามากด Facebook Login ตรงนี้นะคะ แล้วก็ แล้วก็วิธีการดูโค้ดก็คือให้กดตรงตุ่มเขียวตรงคำว่า record ตรงนี้นะคะ ซึ่งอันนี้ยังไม่มีโค้ดเนาะ โอเค บ- บางคนเนี่ยที่เขาล็อกอินไปวันนี้เขาก็คิดว่าแบบเออล็อกอินแล้วมันจะได้ของเลย แต่เปล่าจ้ะคือมันไม่มีของให้นะทุกคนตามที่เกมแจ้งเลยนะคะ หลายๆคนอาจจะงงก็ประมาณนี้ กิจกรรมต่อไปนะคะ คือกิจกรรมในการแชร์นั่นเอง คือทุกคนจะเห็นไหมว่ามันมีหลอดอยู่ข้างล่างนี่นะคะ หลอดนี้จะเป็นหลอดของการแชร์นะคะ ถ้าเราแชร์ครบ สิบสี่ วันนะ เราก็จะได้ของตามวันเลย แชร์ครบ สาม วันได้ของ แชร์ครบ ห้า วันได้ของ แชร์ เจ็ด สิบ แล้วก็ สิบสี่ ได้ ได้ของ ซึ่งของนี้ก็คือเหรียญกาชานั่นเอง เดี๋ยววิธีการแชร์นะคะ ก็กดนี่เลยค่ะ ปุ่มสีฟ้า ปึ้ง แล้วมันก็จะเด้งหน้าไปให้เราแชร์นะคะ เราก็กดแชร์ไปเลย ปึ้ง ถ้าใครไม่อยากเห็นให้มันรกเฟซเลยสามารถตั้งเป็นส่วนตัวได้นะ เห็นไหม พอเรากดแชร์ไปนะคะ ก็จะมีแบบว่าเป็นหลอดสีเหลืองขึ้นมานะ ก็คือเราได้แชร์แล้ววันที่หนึ่ง ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมาก มันเหมือนจะยากนะ แต่มันก็ไม่ยากนะคะ มันอาจจะงงๆหน่อยเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดใครทำได้แล้วมันก็จะชิวๆแล้ว ของรางวัลมันอาจจะไม่ได้เยอะอะไรมากนะคะ แต่ว่าก็ถือว่าได้บ้าง <laughs> ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยเนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะ พัดจะมาสอนแค่นี้นะ ถ้าเกิดใครที่ยังมีคำถามอะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะสอบถามกันเข้ามาได้ แต่ว่าพัดแนะนำนะคะ ถ้าอยากให้พัดตอบเร็วๆอ่ะ ให้ถามในเพจ PCHA GAMER นะคะ ถามบนหน้าเพจนะ ไม่ใช่ inbox มานะคะ เพราะ inbox ก็ไม่ค่อยดูอยู่ดีนะคะ <laughs> ก็คือถามไว้ที่หน้าเพจ Facebook ได้เลย หรือว่าถามในกลุ่ม พี วี พี ที่พัดดูแลอยู่ก็ได้นะคะ อันนั้นก็จะตอบเร็วกว่านะคะ เพราะว่าใน YouTube เนี่ยพัดจะเข้ามาดูเป็นเวลานะ ไม่ได้ดูตลอดเวลา เพราะฉะนั้นมันอาจจะตอบช้าไปบ้างนะคะ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะ สำหรับกิจกรรมล่าสุดนะคะ สุขสันต์วันเกิดยูโทเปีย สองปีแล้วนะคะ ที่เราเล่นเกมนี้มา พัดก็น่าจะเล่นมาเกือบสองปีแล้วแหละ พัดไม่ได้เล่นวันที่เกมเปิดทันทีนะ ก็คือมา มาเล่นแบบหลังมันเปิดสักพักหนึ่งแล้ว ก็ทุกคนก็ยังเอ่อด่าทุกวันนะคะ <laughs> เป็นเกมที่ยังคงบั๊กตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้าย แต่ก็ยังมีคนเล่นมาตลอดเลยนะ สุดท้ายนี้ก็แบบจริงๆซัมเมอร์ก็ไม่ได้มาดูคลิปพัด แล้วก็ไม่ได้มาฟังพัดพูดเนาะ พัดก็อยากฝากบอกว่าเออถึงเกมมันจะไม่ดียังไงอะไรเงี้ย แต่ว่าอย่างน้อยมันก็ทำให้เราแบบได้มีเวลาที่ดี มีความสุขกับเพื่อน หรือว่ากับเอ่อคนรักอะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีบางคนมาเจอกันในเกมก็มีนะคะ แล้วก็อย่างพัดเนี่ยก็ได้เจอน้องๆ เจอเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยในเกมเยอะนะคะ ตอนนี้มันก็เป็นเหมือนอีกโลกหนึ่งของพัดแล้วนะ ที่พัดได้แบบมีตัวตนนะคะ ก็ขอบคุณเกมนี้ แล้วก็อยากให้เกมเนี้ยอยู่นานๆเลยนะคะ เพราะว่าอยากเล่นไปนานๆ ยังไม่อยาก ยังไม่อยากแบบเลิกเล่นตอนนี้ <laughs> เพราะว่ายังได้ไม่คุ้มเสีย <laughs> ล้อเล่นนะคะ ก็คือยังมีความสุขกับเกมนี้อยู่เนาะก็สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามให้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพัดเนาะ ถ้ามีกิจกรรมอะไรมาใหม่แบบนี้อีกนะคะ พัดก็จะเอาข้อมูลมาอัปเดตให้ทุกคนได้รู้กัน สำหรับวันนี้นะคะ ผักก็ต้องขอตัวลาไปแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ